วาซานวาซาน
บ่ว่าสั่นดอกว่าอีหลีนี่แหละ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแม่นผู้ใดล่ะเนี่ย
สวัสดีค่ะฝากช่องน้องหญิงสาวชายค่ะพวกเราคนเอาไปเที่ยวด้วยกัน
ฟา ดวาซานวาซาน
มาเติมมาหอยกับฝากสองโหลด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแก้วเลยมื้อนี้มากครับอ่าอาจารย์สร้างเพิ่น
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับสวัสดีครับ มาเล่นน้ำหนองชาไข่มุก
แม่เอ้ยอย่าว่ามาเล่นทองมากินมากิน
มามาอุดหนุนอุด
มากินกาแฟ
อุดหนุนอุดหนุนน้องนะครับผม
อุดหนุนน้องอุดหนุนน้อง พากันไปหาซื้อเสื้อผ้ามานะครับบางหัน
ปาไปประส่วนเลยว่ะไปซื้อ
เพื่อเสีย เพื่อเสียเอามาใส่อันเป็นอย่างก็เป็นลูกสมุนเทวดา
อ่าเป็นลูกสมุนเทวดานะครับ
อืม พระสังพระสังมันเป็นเทวดาพระสัง
เป็นลูกสมุนอัน
พระสังพระสัง
พระสัง
เออมือแรงมือแรงพี่น้องครับ
พระสังนะครับ เออนะครับ
รับเรื่องต่อก่อนผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อมือแรงนี่เด้อ
ว้าวฟ้าวฟ้าวได้ครับพี่น้องนะครับ
นะครับ พี่เอพจนาพี่โอพจนาเด้
มื้อนี้ตอนนี้มื้อนี้ก็คือเบิ่งแต่เบิ่งเบิ่งคลิปผมนะครับพี่น้องจะฟังเสียงไอ้หลอยบรรยายครับ
สังทองเงาะป่า จ้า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 วาสันวาสัน
จ้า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 
ว่าสิตั้งซื้อซ่องไม่เลยเด้อเด้อเนี่ย
เพจช่องหยัง
วาสันซะแนว วาสันวาสัน นี่ครับสองคำนี่สันดักวาซะแนว
สันดอกวาสแนล
เออไปแต่เอาตัวไหนจะได้พี่น้องพิมพ์คำมาบอกได้พี่น้องเด้อ
อุ้ย
ไม่ยังน่ะเสือคือเขินแต่
เอว
บ่แม่
โอ้เอวเลย
ลอยเสียไม้มือนี้ไม่มีเสียใส่เรื่องซากเลย
โอ้เสือมา
โอ้ยตายตาย
เดี๋ยวเสียไม้มาใส่
โอ้ยเสือมาเบิดราคาเลยบัดนี้พี่น้อง
นี่หลี
ใครอยู่ดอกคนมันมีขี้โพกันมีขี้โพเฮ็ดอ่องป้องอยู่ได้เนี่ย
เออยังว่าอยู่
วาสันวาสัน
ไม่เป็นไรถือว่ากำไรของลูกค้า
เป็นไง อ่าช่องของเราคนติดตามเท่าไหร่แล้วตอนนี้
น่า
ตอนนี้จะเจ็ดพันแล้วค่ะ
อ๋
โอ
ได้โฆ
อ
้
ษณาแล้วด้วยค่ะ
นี
โฆษณาเข้าแล้วนะคะ
่
น้องชาไข่มุก่
นี โฆษณาเข้าแล้ววาซาน
ตัวจัน
วาสัน ของข่อย
เอาบอก
วาสันวาสัน
โอ้ยโฆษณาเข้าแล้วแซมไซ
เออแซมไซได้อยู่ของเจ้านั่นน่ะ
จุงกระค่ะ แม่บองประโอบ
อันนี้คือไข่มุกใช่ไหมเนี่ย
แม่ค่ะชิมเมอร์แล้วค่ะมันยังค่ะดีแห้ง
อ๋อ ลำลำรวยๆน้องชาไข่มุกน้องหญิง นะครับเพิ่น
ร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยนะเบอร์
เพิ่นเปิดธุรกิจหน่อยๆของเพิ่นนะครับ
ธุรกิจเล็กๆสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
โอ้นะวาสันวาสัน
เย้
ว่าว่าสัญญาว่าอีหลีเหรอนี่
นี
แซมไซ
<laughs> นี่ครับเพิ่นเปิดอยู่ข้างเซเว่นบันเพียงนะครับพี่น้องครับ
อ่า
โอ้ต่ำหงบ่สร้างเงา
โอ้เป็นตาเนี่ย
แซ่บเด้อตำทะเลกับแซ่บ
ว้าโธ่
เอาคือบ่เห็นทะเล
ยีแตน เพิ่นมาคือมาเห็นทะเลยิ้มบอกว่าตำทะเลกับมี่
ซื้อหยังก่อ ซื้อหยังก่อ
อ๋อตำทะเลโอ้ย
ซื้อหยังก่อไอ้แตนมาดิ ได้แล้วครับกาแฟสร้างกาแฟสร้าง
เดี๋ยวสิพาไปตำที่เทิงโขกเหมือนลัง
นี
ว่าสั่ นว่าสัน
แซมไซ
สันดอกว่าซะแนวหรือว่าสั้นซะแนวนะครับพี่น้องครับนี่ว่าจะเอาช่องไม้อยู่เนี่ยนะครับร้อยผ้าเลาะนี่มันมันหลายแล้วอัน
ว่านี่เพิ่น
อันผ้าเลาะผ้าเลอะนี่มันหลายแล้วนะครับ
พี่น้องครับ
ว่าสิเปลี่ยนซื้อช่องไม้อยู่ซะนี่เดียวนี่
มาบุกฮอดร้านด้วยกันครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งต่ำบักฮุงเอื่อยเพิ่นก่อนพี่น้องครับมาอุดหนุนเพิ่นซะก่อนทั้งพี่นะครับ สบายดีสบายดี ตำหยังก็คือว่าขึ้นซื้อเรือน้ำแท้
อันนี้ตำแตงค่ะ
ปื๊ดตำแตงตำแตง ใส่อีปูน้อยพ่อบอกครับ
จ้า
ปูน้ำได้เตียก
นี่
ตำแตงปูปลาร้าค่ะ
ป๊าดโธ่ เอาเอาเอาให้เจ้าโคกนะใส่ถุงนะครับเด้อผมจะไปกินอยู่สำนักงาน
จ้าเอาตำยังค่ะตำทะเลกับมีเด้อค่ะตำปูม่าตำ
อ๋อ
กุ้งสด
มันกินกับเขาวได้ก็ตำบักแตงนี่ละกับทอดหยังนี่ครับนี่ทอดทอดน่องไก่
ทอดไก่ค่ะ
โอ้ตอนใหญ่ๆจักบาทนี่
ขาไก่อันนี้สามสิบห้าค่ะชิ้นใหญ่
อ๋อเอาเอาอันอันนี้เด้น่องนี่เด้
น่องสิบห้าค่ะสะโพกยี่สิบ
เด้ เอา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 น่องดิเอาน่องจักสองน่อง
น่องสองน่องเนาะค่ะ
จ้าคืออยากกินเขาแล้วแต่ว่าเพิ่นมีกับข้าวอยู่ดอกอยู่ทางพุ่นอันนี้แนวท้องนี่น้องนี่
เออ
เพิ่นมีกับข้าวอยู่ดอกทางพุ่นแต่ว่าหังคืออยากซื่อๆ
น่องสอง
ตีนไก่เด้ตีนไก่ขายจังไดนี่
ชิ้นละห้าค่ะ
ตีเอาเอา
เอาจากชิ้นค่ะ
เอาอันชิ้นละห้าเอาจักอ่าจักบาทเนาะอันนั้นสามสิบอันนี้สามสิบ
ค่ะ
สามสิบสามสิบกับหกอันเนาะ
สามห้า
ครับผมอย่างละสามสิบแล้วก็ตำบักแตงโคกหนึ่ง
จ้าแป๊บนึงเด้อค่ะ
นะครับ จ้าจ้าจ้า
ปลาร้าให้เพิ่นก่อนค่ะ
ครับผม
แป๊บเดียวจ้าตำแตงเอาเพชรบ่ค่ะ
ครับพอดีครับพอดี
พอดีเนาะ
จ้านัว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 นะครับ
เออ
ตำบักแตงตำบักแตง
นัวๆค่ะ
อยากอยากเล
อยากแลแล้วถึงอยากลอง
ไม่อย่างเนาะนั่นเนาะ
อยากเลอยากลุ้นอยากลอง
อยากแลอยากโอ๊ย
พากันร้องเพลงอ่ะ
อยากอยากแลแล้วลุ้นอยากลอง
เออ
อ่า
โอ้ยมันเปลี่ยนเป็นกกลิ่นเนาะ
อย่า
อยากแลอยากลุ้นอยากลอง
อยากแลอยากลุ้นอยากลอง
อืม
อยากจองเป็นคู่
อยากจองเป็นคู่สร้างคู่สม
เอ
โอ้ย
อ
เศร้าแน่ว่าสันว่าสัน
แซมซ่า
แม่ห้างสาวนามน
นี
หัดร้องเพล่งติเดี๋ยวนี้
เอาสอนร้องเพลงอยู่
สอนร้องเพลงอยู่
อืมสอนร้องเพลง
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิร้องเพลงครู
เพลงเพลงยังก่อน
โอ้ร้องเพลงกู
ร้องเพลง
นั่นแม่นกเขากูจุกจุกกูนุกมันไม่รู้รู้รู้
เพลงเดียวก่อนให้มันเหลือก่อนตอนนี้
น่านะ
เอาเอาเพลงกับเพลงนั้นมวนจูบเย้ยจันนั่น
เพลงอย่าง นี่
อย่ามัวจะมัวเคลื่อนอายไปทำไมหันมาไกลๆนั่นนะ
เอาดูสิจะอายไปไหนกันเอาเพลงนั้นนะบอก
เออเออเออ นั่นอะไรนั่นอะไรอยู่ในกอไผ่นั่นนะ
<laughs> จะร้องเพลงอะไรนั่น
ไม่เอาเป่า
นอ น้อย
<laughs> ไม่เอาเป้า
ว่าซานะคุณฟ้าเสียบไปแต่มันสิเหียเสียรถ
เอามัน
เอาเสียบรถสนะเสียบรถโอ้ยมักเสียบข้างเนาะจั่ว
ไม่เฮียหรอก
น่ะป๊าดน้ำแตกเลยเสียบแห้งไรอ่ะ
แรก
วันนี้ได้กี่คลิปแล้วน้องหญิงชาไข่มุก
นี่
ได้หนึ่งคลิปเองแต่เช้า
อ๋อ พยายามลงคลิปบ่อยๆนะแฟนคลับ เอฟ ซี จะได้ดูเรื่อยๆนะครับ
ใช่
ดูดูดูเธอดูดูยอด
จ้า เอ๊ะเมื่อแรงนี่เพิ่น
อะไรเหรอ
ดูยอดวันนี้
สี่สิบห้าแก้ว
อ๋
ยัง
แล้ว
อ
ยังไม่รวมปั่นนะ เพราะว่าปั่นมันซีนไม่ได้
เอาเหรอ
โอ้ยสี่สิบสองแก้วสี่สิบห้าแก้วนะครับพี่น้อง
เอาเหรอ คือดีแต่เครื่องอันนี้ไหม
มันจะนับให้อัตโนมัติ
เครื่องซีนเครื่องซีน
แล้วถ้าอาจารย์หลอยไปทำขายอยู่บ้านจะได้ไหมแบบนี้เนาะ
อ๋อ
ต้อง
ต้องซื้อเป็นชาย
แมนต้องซื้อไม่ใช่
ต้องซื้อเป็นชายนะครับน้องหญิงคือมีแฟรนไชส์
เดี๋ยวเราจะทำเฟรนไชส์
อยากได้เครื่องอันนี้ไหม
ไอ้หญิงสั่ง
อยากได้แต่เครื่องนี่ไหม
อันเนี้ยแฟนชาย อันเนี้ยแฟนชาย แต่เนี่ย
อ๋อแฟนเขา
ข้างหน้าแฟนช้าง
โอ้ วาซันวาซัน
เอ้าตลกปกฮาอีกแล้วครับผมพี่น้อง
สม สมหวังดังใจปรารถนาสร้างเอ้ย
โอ้ยผมเบาเล่นซื้อว่าซาน
วาซั นวาซัน
มาสั่นอีกแล้ว
เออ
แซมซาย
แมวบองประโอน
อันนี้คืออันมันสิบอกยอดอัตโนมัติเนาะว่า
แม่ค่ะบอกยอดอาจจะเวลาเขาซีนขึ้นซีนลงอย่างเงี้ย
ตอนนี้ได้ สี่สิบห้าแก้ว
ยังไม่รวมปั่น
ว่าสันว่า ยังไม่รวมปั่นปั่นอีกต่างหาก
โอ้ นะครับไม่
เดี๋ยวเบิ่ง
ไม่มามาหอดเอ่อ
เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศร้านกันพี่น้อง
บุกบุกถึงร้านเลยครับพี่น้องนะครับเดี๋ยว
โอ้อันนี้มองนั่ง คือเท่แต่มองนั่งนี่
มันแดดอยู่แต่ว่าถ้าในกลางอันนี้ลงอยู่
อ๋อ
นี่คือบรรยากาศ
ชาไข่มุกไต้หวันตีนั่น
ชานมไข่มุกไต้หวัน
อ๋อ
ผมมาตรงนี้ผม
มันเป็นแฟนชายบ่เพิ่นว่า
ผมมาหาเก้าอี้นะ
แฟนชายเจ้าของเองแม่นบ่เนี่ย
ไอ้ซื้อแฟรนไชส์เพิ่นค่ะแต่ว่าของเจ้าของสิเฮ็ดเองอยู่เร็วๆนี่แหละ
อ๋อ
โอ
ล้ำปีใหม่นี่แหละ
หมายถึงว่าตัวนี้ซื้อแฟ
้
จะเอาเป็นชาไข่มุกลำเพลิน
รนไชส์เขา
Official เลยชาไข่มุกลำเพลิน
โอ
มีอะไรนะ
้
ชาไข่มุกลำเพลินค่ะเราจะให้เป็นสติกเกอร์เป็นรูปเจ้าของติดน้ำแก้วเอง
บาดนี้ตัวนี้ ตัวนี้ได้บาดนี้ตัวนี้สิขึ้นเพิ่นติ
เมื่อคืนค่ะแค่เอาป้ายเพิ่นออกว่าเฮาซื้อแฟรนไชส์เพิ่นมาแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้เฮาใส่หน้าใหม่ไอ้ของชาอันอยู่
อันนี้คือแฟรนไชส์ที่
อ๋อ แต่ว่าเราจะ
น้อง
แล้ว
ทำเอง
ซื้อต่อมานะครับ
แมนสี่ห้ามองทำเลแล้วก็
น้องซื้อต่อมา
renovate ใหม่อยู่เราจะทำเป็นมินิมอลเล็ก
ดีมากดีมาก
อีก
จ้า
อีกในรูปแบบหนึ่งก็คือว่าจะเปลี่ยนป้าย
แมน
เปลี่ยนป้ายของร้านนะครับผมเป็นอ่าชาไข่มุก
ความคิดดีความคิดดี
ก็จะไปปรึกษาบอสอีกทีหนึ่ง
ลำเพลินบ่ เป็นยังก่อไอ้ไอ้เป็นยังก่อนน้องชาไข่มุกลำเพลินบ่
อ๋อ
ชาไข่มุกลำเพลิน
เบอร์
ลำเพลิน Official
ก็
เลิศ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 
ชาไข่มุกลำเพลินเราก็ต้องแต่งชุดไอ้เพชรชุดอะไรเนี่ย
ใช่แล้วก็ถ่ายแล้วก็ติดกับ
เออ
เป็นโลโก้เราเลย
แก้วค่ะ
แต่ต้องปรึกษาปรึกษาบอสก่อน
โอ้แต่ง แต่งชุดเดี๋ยว
แมนแต่ว่าต้องปรึกษาบอส
แต่งชุดเพชรมาขายบ่นี่
แมนอยากแรงอยากรอ
ใช่ใช่ใช่
อยากจะเอาไปผู้สร้างสม
โอ้ยเนาะ นี่ล่ะมองมันมวนนั่นน่ะว่าซันว่าซัน
แซมไซ นะครับผมมาสำหรับ
ไอ้ไอ้ว่าสิ
คลิปนี้นะครับพี่น้อง
ไอ้ว่าสิเปลี่ยนชื่อช่องใหม่สิคือบอสนั้นร้อยพลาด
เอาเศร้าก่อนเดี๋ยวผมปิดคลิปก่อนเพราะว่าอันตอนนี้เดี๋ยวนะครับผมสิปิดคลิปแล้วก็สิจ่ายเงินน้องเขา
เอาเถอะเอาเถอะเอา เอากับปิดตัวปิดปิดปิด
นะครับผมสำหรับพี่น้องนะครับ
ตกใจมาด้วยว่าจะยิงแถวใส่
ตกใจไหมนะครับพี่น้องนะครับผมมาคลิปนี้นะครับบุกแบบ
อ่า
อ่าแบบแบบไม่รู้ตัวนะครับ
จู่โจม
จู่โจมนะครับเรามาแบบจู่โจมนะครับผมแล้วก็คลิปนี้นะครับไพ่เบิ้งแล้วมวนแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับผมให้กับช่องคนเลี้ยงช้างและเพื่อน Official ด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ช่องน้องหญิงชาไข่มุกลำเพลิน Official
นั่นแน
ครับผมคลิป่หน้าเจอกันใหม่ครับผมฮะอาจจะเซอร์ไพรส์มากกว่านี้
มีมุมน่ารักด้วย อ่า
นะครับสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้
ถ้าเป็นดินเนอร์อยู่นะสไลบุ
แล้วก็ คลิปหน้าค่อยเจอกันนะครับสำหรับวันนี้จุกรายออกอุ่นบายบาย
จุงกะค่ะ บ๊ายบาย
ว่าซัน
แอมไซ
แล้วละบ่ทั้งนั้นมาทั้งพี่บัตรเนี่ย
เอา
เมื่อแรงอย่าลืมนะพี่น้องเด้อซื้อบัตรจองตั๋ว
ซื้อบัตรจองตัวค่ะพี่น้องค่ะ ในราคาหนึ่งร้อยเก้าบาทเท่านั้นค่ะ
แล้วก็ มันสิมีอีกต่อไปก็คือวันที่สิบเก้ายี่สิบก็ซื้อได้เลย
แมน
ซื้อไว้ก่อนเลย
แม่นค่ะ
คืออ่าโปรโปรเหมามันจะหมดคืนนี้เที่ยงคืน ใครที่อยากเหมาเป็นสองโปรสองร้อยเจ็ดสิบเก้า
อืม จ้าจ้า เออเออเออ
ก็เหมาได้เลยนะครับหรือว่าใครที่อยู่ในกลุ่มวันที่ห้าหกอยู่แล้ว
ได้เลย อืมอืมอืม
นะครับ อยากสิไปเบิ้งต่อเพิ่มวันที่สิบเก้ากับยี่สิบต้องเพิ่มตังค์เท่าไหร่โอนเพิ่มอีกร้อยสามสิบบาทเท่านั้นนะครับ
จ้า โอเค โอเคจ้าจ้าจ้า
เนี่ย
ได้เลย
สุดยอด
สุดยอดเลยอ้าวน้องหญิงชาไข่มุก
ชุดจัดรัดบอก
ฝากช่องเพื่อนน้ำในเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ค่ะ พี่น้องคะน้องหญิงกับฝากกดไอ้งกดกดติดตามค่ะพี่น้องช่องน้องหญิงชาไข่มุกลำเพลิน
กด อ่ากดติดตาม
Official ด้วยนะคะ
จ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งปิ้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 งด้วยค่ะ
จ้า ครับผม
ฝากฝากด้วยนะครับผม
วาซาน
ฝากช่องคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official ด้วยนะครับผมอ้าวชาไข่มุกนะครับพี่น้อง
เออ เอาจังไหนไอ้ว่าสิไอ้ว่าสิถามความคิดเห็นทั้งสองคนนี่
ว่า
ว่า
คำไม่เปลี่ยนชื่อช่องจากร้อยผ้าเลาะเฮียห้าชาแนลมันยาวโพด
อ่า
คือคำว่าผ้าเลาะเขาเจ้าใส่หลายคนไหม
อ่า
ไอ้ว่าสิใส่คำว่าวาซานชาแนลกับสันดอกว้าชาแนลตัวใดคือกว่ากัน
ว่าซาน
ว่าสั้นแล้วเนาะ
วาซันคือกว่าเป็นว่า
ว่าซานนะเฮ้ย
วาซา
ว่า ว่า
น
ว่าแมน
ซาน
มาแล้ว
ว่าสั้น
เออเอาโอเคคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละพี่น้องครับ หรือ หรือผู้ใดอยากให้อาจารย์ร้อยเปลี่ยนเป็นอันซื้อช่องจังไดกะลองลองว่ามาเบิ่ง
คอมเมนต์มาค่ะพี่น้องค่ะคอมเมนต์มาว่า
จ้าจ้า เพราะว่าคำว่าผ้าเลาะมันเกินแล้วไหมมันหลายแล้วไหม
ไอ แม่ค่ะ ว่าซานกับอิหยังก่อน
สันดอกว่า
ว่าซาน Channel กับสันดอกว่า Channel
สันดอกว่าชาแนล นะโอเคครับไปคลิปนี้เอาละซ้ำนี่ละมาอุดหนุนน้องชาไข่มุกนะครับพากันไปอันซื้อเ
ค่ะพี่น้อง คอมเมนต์มาค่ะ
อะไรนะ
สื้อผ้ามากับสร้างเอามาใส่มือแรง
อ๋อจะยังไม่ได้
ยังไม่ได้นะ
นะครับ ก็เลยสิไปเอาอันตำบักแตงเอายังไปกินเขาวนะครับพี่น้องครับอ้าวจวดจัดฟาดบึ้มบ๊ายบายสวัสดีครับโอ้ย
ลุงกาวอมกุลค่ะ
ไปขึ้นรถ